สวัสดีครับพี่น้องช่อง บ่าวปลาบ้านหนอง Channel เมื่อคืนนี้ได้เบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง ร้องคู่กันกับ ฝนลัดดาวัลย์ รู้สึกว่าม่วนหลายพี่น้อง สมกับคำซาคำลือของ ฝนลัดดาวัลย์ เจ้าของต้นฉบับผลงานเพลงฮักล่าที่ผาแต้ม พ่อแม่พี่น้องทีมงานสุขุสุคน FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าม่วนซื่นหัวแซว สมกับ ตั้งตารอคอย เป็นจังไดนะครับ เพลงหอบฝันมาลังหานของน้องอุ๋งอิ๋งล่าสุด 500,000 วิว ภายใน 8 ชั่วโมง ขอขอบคุณมิตรรักแฟนเพลง ของน้องอุ๋งอิ๋งที่ซอยเชียร์ซอยสนับสนุน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับบ่าวปลา กะสิรายงานให้เบิ่งเป็นระยะ เหลืออีกประมาณ 10 กว่าชั่วโมง ก็จะได้ 1 ล้านวิว ซอยกันเชียร์ซอยกันแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ดันซอยกันครับลูกหลานบ้านเฮา ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องบ้านเฮาแน่ มื้อนี้บ่มีอีหยังหลายแค่อยากมาทักทายยามมื้อแลง อยากมาทักทายยามมื้อแลงให้พี่ให้น้องว่า บ่าวปลายัง เฮ็ดคลิป หรือว่ารายงานข่าว ให้พ่อแม่พี่น้องฟังเป็นระยะระยะ หลังจากนี้ก็ให้ฟังเสียงเพลงม่วนๆ จากน้องอุ๋งอิ๋ง ได้แล้วครับ
ถึงเวลาที่แฟนคลับ รอคอยครับศิลปินติดหนึ่งมาแรง22มาแรง นะครับแล้วก็หลายๆมาแรงในมือเดียวครับ ศิลปินนะครับอายุ16ปีเท่านั้นผู้ใดครับ ศิลปิน16ปีผู้ใดก็ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ฝากไว้ในใจ FC ครับ ศิลปิน จาก จังหวัดศรีสะเกษครับ น้องใหม่ไต่ดาวสาวน้อยเพชรแพงครับ
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตา โลกเงา รับมือใหม่สุดเหงา หากเฮาบอกคือเก่าแล้วอายควงเขา มายืนในท่าถ่ายรูปหวานแหววน้องลอยเบิดใจยานบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา หาแต้มบอกลาหา กัน น้องอุ๋งอิง เพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ
ฟอนพี่น้องฟอนฟอน ขอเสียง FC สาวน้อยนะ
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวคงเจียมเมื่อนี้คนรักลายืนเทิงขาบนแผงลาลอยมีไม่จ่อยบ่สมรอของข้าคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไปว่าที่ฮักดังภาพเขียนสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ทาง ยืนคอยลามือยิ้มหาใจขึ้นน้ำเด่นเห็นแนวปวดร้าวมันเจ้าอยู่ใจแต่น้องไว้มีไว้คนแทนเอินมาแฟนบ้านกันลังลาผลมาดาน้ำตาย้อยลังหักวางที่ลมผสมน้องหากแห้ง ตาวันแดงโมราวันใหม่หาแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้ฮักพายถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มผาก็ไม่มักหนาง่ายแท้นอใจหายหมดความหมายคือหมอกถึกแสงความฮักอ่อนแหงมันลาลอยทางใจภาพเขียนสีสารพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปความหิวของกันลาวไทยน้ำตาไหลพังยาวยาว ลำหนาวตามหัวใจตึงลำหนาวตามหัวใจตึงแล้วความคิดถึงก็ดึงอายว่าอยู่ทั้งคู่มันปวดเจ้าเจ้าหน้าหอนเติมสิกันมีคนกอดกันละให้โลกหุ่นหูยืนเคียงคู่เสื้อฟีบานช้ำชายใจดำช่างทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย